สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 25 มิถุนายน 2567 นะครับ วันนี้ขอ อัปเดตนะครับ การสมัครและการ up size ให้กับเพื่อนสมาชิกที่สมัครแอมซ่าเข้ามานะครับ สั้นๆก็คือว่าการสมัครเราต้องสมัครผ่านผู้แนะนำเท่านั้นนะครับ ผู้แนะนำ จะเป็นคนสมัครให้นะครับ เราโอนเงินเข้าไปที่ บัญชีนะครับของบริษัทนะครับของบริษัท แล้วก็ส่งสลิปให้ผู้แนะนำผู้แนะนำจะเป็นคนสมัครให้ และจะส่ง รหัสสมาชิก และก็ password ให้ท่านเข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อท่านเข้าสู่ระบบเสร็จแล้วนะครับ ท่านก็จะ เห็นหน้าตานะครับ ระบบ dashboard เป็นอย่างนี้นะครับ คือท่านเป็นสมาชิกใหม่ยังมีช่องหน้า dashboard คือยัง ไม่มีผู้แนะนำนะครับ ก็คือท่านยังเป็นศูนย์หมดเลยนะครับ คือสมัครเข้ามาใหม่นะครับ ถ้าท่านจะ up size นะครับ ตอนแรกทุกคนเข้ามาสมัครด้วยเงิน 300 บาทเป็นไซส์ S นะครับไซส์ S ท่านจะ up size เป็นไซส์M ไซส์ L นะครับ กดไปที่นะฮะกดไปที่ 3 ขีดนะครับ ท่านจะเห็นว่า ผังสายงานท่านจะเห็นเฉพาะสายงานไซส์ S นะครับ ยังไม่มีผังสายงานไซส์ M ไซส์ L ท่านต้อง up size ก่อนนะครับนี่โดยการสมัคร up size ไซส์ M โดยการสมัคร up size ไซส์ L นะครับ ไปทีละขั้นนะครับ S มา M แล้วก็ L นะครับ หรือพร้อมกันเลยทั้ง 3 รหัสก็ได้นะครับ อันดับแรกท่านต้องเติมก่อนนะครับ เติม eCash เข้าไปในระบบก่อนนะครับ เติม eCash ตอนนี้เป็นศูนย์หมดเลยนะครับ วิธีที่ 1 คือท่านเติม eCash เข้าไปนะครับ โดย ไปศึกษาวิธีการสมัครและเติม eCash นะครับ ผ่านคลิปวิธีการสมัครนะครับ การเป็นสมาชิกแอมซ่านะครับ ผ่านคลิปนะครับ โดยการโอนเข้าไปที่บริษัทต่อไปอนาคตนะครับ ทางบริษัทจะพัฒนาเป็นการสแกน QR code นะฮะเข้าอัตโนมัติ แต่ตอนนี้เป็นการส่งเข้าห้องส่งสลิปนะครับ ห้องส่งสลิปติดต่อผู้นำนะครับ ท่านจะเข้าห้องส่งสลิปนะครับ วิธีที่2นะครับครับวิธีที่2คือสมัครผ่านผู้แนะนำนะครับสมัครผ่านผู้แนะนำให้ผู้แนะนำ up size ให้ผู้ที่สมัครให้ท่านนะครับ ท่านก็ส่งให้ข้อมูลให้ท่านให้เขานะครับ ให้เขา up size ให้กับท่านได้นะครับ สมัครไซส์ S เสร็จแล้วก็ขอ up เป็นไซส์ M ไซส์ L นะครับ ยัง up ไม่เป็นก็ส่งให้ผู้แนะนำผู้แนะนำก็ทำเหมือนกับท่านนะครับ เข้ามาหน้า dashboard แล้วก็เติม eCash นะครับ เติม eCash โดยการ โอนเงินเข้าบริษัทแอมซ่าแล้วก็ส่ง ไปที่ห้องส่งสลิปนะครับ แล้วท่านประธานหรือบริษัทก็จะโอน eCash เข้ามาในระบบนะเมื่อมี eCash นะครับเข้ามาในระบบก็สามารถเติมได้นะครับ เติม up size ให้กับ ทีมงานผู้ใต้สายงานได้ทั้งหมดนะทีมงานใต้สายงานได้ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าผู้แนะนำสมัครครบแล้วนะครับนะสมัครครบแล้วเห็นไหมครับ เมนูก็จะมีทั้งผัง M ผัง L นะครับ และก็สามารถสมัครให้กับสมาชิกไซส์ ต่างๆได้นะครับไซส์ S เนี่ย300ไซส์ M เนี่ย1,200ไซส์ L นี่2,400นะครับถ้าจะอัพ2ไซส์นะครับก็คือไซส์ M 1,200ไซส์ L 2,400รวมเป็น3,600 บาทเห็นไหมครับก็เติมเข้ามา 3,600 บาทวันนี้ผมจะแนะนำนะครับวิธีการ อัพไซส์ให้กับสายงานให้กับทีมงานนะครับ ก็กดเข้าไปเมนู3ขีดนะครับแล้วก็ เลือกนะครับสมัครเราต้องไล่ทีละ step ก่อนนะครับเป็นไซส์ M ก่อนนะครับ กดสมัครไซส์ M นะครับ กดจิ้มเข้าไปสมัครไซส์ M ท่านก็ไปหา รหัสสมาชิกนะครับ6ตัวนะครับ ผมได้มาแล้วนะครับ แล้วก็เสร็จแล้ววาง6ตัวแล้วก็จิ้มตรงนี้ครับเอามือจิ้มตรงนี้ก็จะขึ้นปรากฏนะครับตรวจสอบว่าถูกต้องไหมนะครับตรวจสอบว่าถูกต้องไหม เสร็จปุ๊บจิ้มปุ๊บมาหรือยัง ตรวจสอบนะครับตรวจสอบก่อนกดตรวจสอบ ตรวจสอบนี่ตรวจสอบเห็นไหมครับขึ้นมาเป็น ชื่อนะครับ ชื่อคุณมงคลนะครับผมจะอัพให้คนนี้นะครับและเห็นไหมครับจะมีคิดติ๊กถูกนะติ๊กถูกนะครับ1ตัว2ตัวตรวจสอบไม่พบในผัง M นะครับแล้วก็ผู้แนะนำเป็นใครนะครับ และก็มี eCash เรียบร้อยนะครับตรงนี้ครับถ้ามีติ๊กถูกครบอย่างนี้แสดงว่าไปต่อได้ลงทะเบียนได้การอัพทำง่ายๆแค่นี้ครับเราเป็นผู้แนะนำก็ อัพให้กับทีมงานได้หรือนะครับทีมงานสมาชิกสามารถอัพเองได้เหมือนกันนะครับเติม eCash นะครับมี2กรณีนะครับเห็นไหมครับก็ครบแล้วนะครับ ชื่อตรวจสอบชื่อถูกต้องนะครับชื่อถูกต้องนะครับก็กด อัพไซต์ลงทะเบียนผัง M ได้เลยนะครับเท่านี้ง่ายๆนะครับเท่านี้ง่ายๆนะครับแต่ปกติแล้วนะครับถ้าเรากรอกตรงนี้นะครับกรอกชื่อตรงนี้แล้วชื่อตรงนี้มันก็จะขึ้นอัตโนมัติครับชื่อตรงนี้จะขึ้นอัตโนมัติถ้าเน็ตแรงนะครับถ้าเน็ตแรงแสดงว่าเน็ตผมไม่แรงนะครับจะขึ้นตรงนี้เลยนะครับตรวจสอบได้นะครับกดตรวจสอบตรงนี้นะครับ แต่ถ้าตรงนี้ขึ้นนะครับตรงนี้ขึ้นก็ถือว่าโอเคครับเพราะว่าระบบตรวจสอบแล้วว่าเป็นชื่อที่เราตั้งใจจะอัพให้กับสมาชิกเราจริงๆชื่อมงคลนะครับแล้วก็มีติ๊กถูก4ข้อครบบริบูรณ์เรากดลงทะเบียนไซส์ M เลยครับ เงินในระบบ 3,600 บาทนะครับ ก็จะ หายไปนะครับเราอย่าเพิ่งทำอะไรทั้งนั้นนะครับจนกว่าผังนะครับแถบนี้จะเต็มนะครับเพราะระบบกำลังค้นหาว่านายมงคลจะไปต่อในโครงสร้างผู้แนะนำอยู่นะครับเราไม่ต้องทำอะไรนะครับจนกว่าจะขึ้น Success เห็นไหมครับ Success เลยนะครับไม่ต้องกดตกลงก็ได้ครับหรือจะกดตกลงก็ได้ครับเพราะระบบจะพาไปหน้าจอเองอัตโนมัติครับเรากดตกลงก็ได้ครับเห็นไหมหรือไม่กดก็ได้จะไปเองครับเงิน 1,200 บาทก็จะหายไป จาก eCash นะตอนแรกผมเติมไว้ 3,600 กันไหมครับ ไปอัพให้เขาเป็นไซส์ M เรียบร้อยแล้วนะครับนะเขาก็จะขึ้นในผังไซส์ M ของผู้แนะนำเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เหลืออีก 2,400 เราก็จะไปอัพเป็นไซส์ L ครับนะครับ หรือไม่คนที่จะอัพทีหลังก็ได้นะครับ เราต้องอัพทีละไซส์ครับเราอัพจากสมัครไซส์ S เสร็จแล้วก็มาอัพเป็นไซส์ M แล้วก็มาอัพเป็นไซส์ L สุดท้ายครับก็กดตรงช่องสมัครนะครับ ช่องสมัครนะครับ แล้วก็วางเหมือนเดิมครับ ตรวจสอบรหัสผู้แนะนำ6ตัวว่าถูกต้องไหมครับ กดคำว่าตรวจสอบครับ ไซส์ L นะครับจะตรวจสอบ 5 ขั้นตอนครับ เอามือเลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมาจะเห็น 5 ช่องครับที่ถูกหมดเลยครับ ถ้าไม่ถูกก็คือไปต่อไม่ได้ส่วนใหญ่จะไม่ถูกตรงที่ว่า ไม่มี eCash <laughs> ก็สมัครไม่ได้ครับ ถ้าไม่มี eCash ต้องไปเติม eCash ก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ผู้ที่เราจะอัพให้ก็คือคุณมงคลนี่แหละครับ เขาโอนมาทั้ง 3 ไซส์ S M L นะครับ สมัครขึ้นหมดเลยทั้ง 3 ไซส์นะครับ เพราะการใช้เงินครั้งเดียวครับ อยู่ในผังไซส์ M เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าไม่อยู่ไซส์ M ก็เอาไซส์ L ไม่ได้ครับ ตรวจสอบจะเข้าสู่ผังไซส์ L ได้นะครับ ผู้แนะนำเป็นใคร มีเงินใน eCash ในเงินของสมาชิกเอง อัพเองก็ได้ อันนี้เงินอยู่ในผู้แนะนำอยู่ในผมนะครับ ผู้แนะนำกดลงทะเบียนครับ ถ้ามีติ๊กถูกอย่างนี้ครบทั้ง 5 ช่องนะครับ M จะมีแค่ 4 ช่อง L จะมี 5 ช่องครับ กดลงผังครับ กดลงทะเบียนผัง L ครับ กดเลยครับ กดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ ยังเพิ่งทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ รอหน้าจอประมวลผลนะครับ จนแถบเนี้ยจะเข้มนะครับ จนเข้มนะครับ แล้วคุณมงคลเนี้ยก็จะไปต่อผังผู้แนะนำในไซส์ L เราสมัคร ได้ทั้ง 3 ไซส์พร้อมกันเลยนะครับ success เรียบร้อยครับทั้งไซส์ S ไซส์ M และไซส์ L เรากดตกลงครับ เราจะสมัครทีละไซส์ก็ได้นะครับ หรือจะสมัครพร้อมกันก็ได้ สมัครเองก็ได้นะครับ แต่เราต้อง สมัครไซส์ S ผ่านผู้แนะนำก่อน ได้รหัสสมาชิกมาก่อน ได้ password เข้าระบบก่อน แล้วไปศึกษาขั้นตอนการเติม eCash แล้วก็สมัครให้ตัวเองได้เลยนะครับ ถ้ามี eCash ในระบบตอนนี้ eCash ผู้แนะนำผมเป็นผู้แนะนำสมัครให้เติมเข้ามาแล้ว3,600หมดแล้วครับหมดแล้วครับเห็นไหมแล้วรายได้ก็จะขึ้น real time เลยนะครับ ก็จะมีค่าแนะนำด้วยค่าผังนะตามแผนการรายได้นะครับ นี่คือการ อัปเดตนะครับ การอัพไซส์ทั้งไซส์ M และไซส์ L ครับต่อเนื่องจากการอัพไซส์ให้กับสมาชิกของเราทั้งไซส์ S ซึ่งเราเป็นคนสมัครผู้แนะนำสมัครให้นะครับ แล้วก็ให้ผู้แนะนำส่งรหัสสมาชิก password นะครับให้กับสมาชิกนะครับ เข้าระบบนะครับ แล้วก็ ให้เขาไปอัพไซส์เองก็ได้ หรือเราอัพให้ก็ได้นะครับ เมื่อเราอัพให้แล้วนะครับ เราจะเห็นนะครับ เข้าสู่ระบบของสมาชิกนะครับ เข้าสู่ระบบของสมาชิกใหม่นะครับที่อัพไซส์นะครับ เขาก็จะมีผังไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ปรากฏนะครับ ตอนแรกยังไม่มีไซส์ M ไซส์ L นะครับเขาต้องไปอัพก่อนนะครับ อัพทีละไซส์อัพ M ก่อนก็ได้ครับ L อัพทีหลังก็ได้ หรือจะอัพพร้อมกันก็ได้ครับ เห็นไหมครับ นี่คืออัพไซส์ให้กับผู้แนะนำนะครับ แล้วก็ ส่งข้อมูลให้รหัสและก็ password ให้กับสมาชิกก็เขาก็เข้าระบบนะครับเขาก็จะเห็นนะครับ สมัครใหม่ครับ สมัครใหม่ยังไม่มีอะไรนะครับ ยังไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ แต่อัพไซส์ไปแล้วครับอัพไซส์ไปแล้ว พออัพไซส์เสร็จนะครับ ขั้นตอนต่อไปอย่าลืมไปกดบันทึกครับ บันทึกรับสินค้าอันนี้สำคัญเดี๋ยวจะไม่ได้สินค้าครับ เลื่อนลงมาหาช่องที่เมนูคำว่าใบสั่งซื้อสินค้าส่วนตัวนะครับ ใบสั่งซื้อสินค้าส่วนตัวครับ ตอนแรกเราสมัครเข้ามาครับ เราเข้าสู่รหัสของผู้ที่เราสมัครให้นะครับ ผู้ที่เรา อัพไซส์ให้นะครับ หรือให้สมาชิกเราเข้ารหัสเองก็ได้นะครับ เข้ารหัสเองก็ได้ เราจะทำให้ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ ตอนแรกนะครับ เรานะครับสมัครให้เขาเป็นไซส์ S นะครับ300นะครับ300 แล้วก็กดบันทึกรับสินค้าให้ตรงนี้ครับ แล้วก็จะมี อัปเดตตรงนี้ว่าสถานที่จัดส่งสินค้านะเรียบร้อยนะครับ พอเราอัพเป็นไซส์ M นะครับไซส์ M แล้ว 1,200 ไซส์ L แล้ว 2,400 ครับ ตรงช่องจัดส่งสินค้าครับยังรออัปเดตอยู่นะครับยังบริษัทยังไม่ส่งให้นะครับ เพราะต้องรีบทำภายในวันนั้นนะครับ วันนั้นเลยนะครับ อย่าข้ามวันนะครับ อย่าข้ามวันแนะนำให้ทำวันนั้นเลย เพราะทางหลังบ้านจะปริ้นให้ในวันถัดไปทันทีครับ เรากดบันทึกครับในไซส์ M ครับเอาไซส์ M ก่อนนะครับ 1,200 กดบันทึกนะเพื่อจะให้ที่อยู่มาลงตรงที่อยู่จะส่งสินค้าตอนนี้ไม่มีใช่ไหมครับ ในช่องไซส์ M นะครับ กด บันทึกรับสินค้าไซส์ M ครับ บันทึกรับสินค้าไซส์ M นะครับ เลื่อนลงมา มี 3 ช่องทาง บริษัทติ๊กบริษัทหรือส่งที่อยู่ตามบัตรประชาชนคือที่อยู่เรากรอกครั้งแรกคือจัดส่งสินค้านะครับ หรือจะเอาที่อยู่อื่นนะครับ ก็มาพิมพ์ตรงนี้ที่อยู่อื่นนะครับ แต่นะเจ้าตัวนะครับ แจ้งความประสงค์ที่อยู่จัดส่งสินค้าที่อยู่ตามบัตรนะครับ กดที่อยู่ตามบัตรนะเปลี่ยนจากตรงนี้มาเป็นตรงนี้ครับมาติ๊กตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่าง บันทึกครับ กดบันทึกเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับ กดบันทึก นะก็ระบบก็จะทำการบันทึกนะครับ ให้ที่อยู่ไปอัปเดตไว้ ตรงที่อยู่จัดส่งสินค้าของไซส์ M นะครับ รอนะครับ เพราะว่าอยู่ที่สัญญาณเน็ตของแต่ละสถานที่แต่ละเครื่องนะครับ ให้ระบบอัปเดตนะครับก่อนนะครับ ถึงจะไปทำเมนูอื่นๆได้นะครับ ตอนนี้ระบบอัปเดตอยู่ครับสัญญาณเน็ตนะครับ อัปเดตแล้วนะครับ Success เห็นไหมครับ กดตกลงครับ แล้วก็ กดตกลงเสร็จแล้วนะครับ ไปดูผังนะครับ ไปดู3ขีดใหม่นะเลื่อนกลับมาเห็นไหม หน้าเด้งเด้งเองนะครับ ระบบเด้งมาเองเลยว่า ไซส์ M นะครับ อัปเดตแล้วนะครับ ที่อยู่เหลือ L ครับ เหลือ L อีก 2,400 ยังไม่อัปเดตครับ ไปกดทำบันทึกอย่างนี้เหมือนกันนะครับนี่บันทึกอย่างนี้ หรือเราจะให้สมาชิกทำเองก็ได้ครับ นี่ผมทำให้ดูนะครับว่าS บันทึกแล้ว M บันทึกแล้วนะก็ S บันทึกแล้วนะครับ นะข้อสังเกตหรือข้อควรระวังคือสมัครวันไหน ให้กด บันทึกวันนั้นนะครับ เพราะพรุ่งนี้เช้าหลังบ้านจะได้ปริ้น ข้อมูลให้ในการจัดส่งวันรุ่งขึ้นเลยนะครับ อย่าค้างไว้หลายวันนะครับ ถ้าค้างไว้หลายวันจะตามสินค้ายากนะครับ เพราะฉะนั้นสมัครวันไหนนะครับ ให้กดบันทึกวันนั้นเลยนะครับ แล้วก็ไปทำกันนะครับอัปเดตเสร็จแล้วก็อัปเดตที่อยู่แล้วนะครับ ก็จะเสร็จสิ้นตามนี้ครับ สมัครครั้งเดียวนะอัปเดตกดครั้งเดียวนะครับ ก็เสร็จสิ้นกระบวนการครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับอัปเดตด้วยนะครับของสำหรับไซส์ L นะครับ อันนี้ผมทิ้งไว้เพื่อจะส่งให้ทาง สมาชิกเป็นคนอัพเอง ลองฝึกให้เขาทำเองครับ และฝึกให้เขาเข้าห้องสลิปนะส่งสลิปเองนะครับ แล้วก็ อัพ สมัครให้กับเพื่อนสมาชิกเอง โดยการศึกษาคลิปต่างๆนะครับ ที่ทางโค้ชทางครูทำไว้ให้ดูครับ เข้าไปศึกษาและติดต่อผู้แนะนำนะครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้เองครับ สวัสดีครับ